งูแอฟริกันอันตรายที่ตั้งชื่อตามปากสีดำของมัน งูแมมบ้าปากดำ Dendroaspis polylepis อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าสวรรณา และมักพบเห็นได้บนพื้นดิน ซึ่งดูเหมือนว่างูจะชอบกินปลวก งูแมมบ้าปากดำมีสีตั้งแต่สีเทาไปจนถึงสีน้ำตาลเข้ม โดยชื่อของมันได้มาจากส่วนในปากที่เป็นสีดำ งูแมมบ้าปากดำเป็นที่เกรงขาม เพราะมีขนาดใหญ่และเคลื่อนไหวได้เร็ว และมีพิษร้ายแรงที่สามารถฆ่าเหยื่อมนุษย์ได้เกือบหมด แม้จะมีชื่อเสียงในด้านความก้าวร้าว แต่ก็ยังไม่มีการพิสูจน์ว่าสามารถโจมตีมนุษย์ โดยไม่ได้รับการยั่วยุได้ และงูแมมบ้าปากดำทำให้มีผู้เสียชีวิตเพียงไม่กี่รายต่อปี บาบ้าอามาริลล่าคางเหลืองแห่งละตินอเมริกา พิษของงูบางชนิด เช่นงูฮาโบกินาวาหรือทีเฟลโววิริดิส ซึ่งเป็นงูที่ดุร้าย และมักเข้าไปในที่อยู่อาศัยของมนุษย์ในหมู่เกาะริวกิว ถือเป็นพิษที่ค่อนข้างอันตราย ในทางกลับกันพิษของงูเทอร์ซิโอเปล